เรกมปิโยจิตสัพพรันติวารัมพนา รวกมันตมทันสยังขันพันติสุทันทวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาราคิริขจวรังอธิมาตพุทธังทาวันติจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอุเกตภะกมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิเทปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอัตตวานักตมุทรังอิวะกัมปินิยาจินจายตุ
เพื่อพาไปมันก็ท่านได้ขัง บ่บ่อนุญาต ปิดประตูศาลาไว้ก่อนยังเปิดว่าญาติได้วันนี้คอยเปิดประตูออก เอาพร้อมหลักกา ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสู่เจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา
อีกไม่ช้าเทียนคงดับ
ทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปี
ที่พอจุด
จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม โสตยาโน ธัมโม โล กุตโร โล สังโฆ มหา ภราโท จา เอ เต ตังคตา จายัง เอ ตาสา นุภาเว นะ สัพพะ คา อุปัตถวา อันตรายาจนาสันโต สัพพะ
โส ทิ
พระวันตุโน มาละเอ้ยดอกไม้หอมขอนอบน้อมสัมพันยู หากคุณน้อมถวายไว้
ในกอง
องค์พระธรรม องค์ลังคือพระสงฆ์ยกขันไหว น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมขอพระองค์จุริกร ดอกซ้อนจันทึ
มา
อินทาวาและการเกณฑ์ทองพิเศษการังงา ดอกจำปา และดาวเรือง อันเลี้ยงไว้ เป็นแถวแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลามของข้า
เทิน
มีมนต์ลามของข้าเทิน พนมกรขึ้นบูชาขอคารวะหลวงปู่ฤาษี มหาลาบุพามันมี ธูปเทียนนี้ขึ้นบูชาธูปเทียนนี้ขึ้นบูชา วันศีลบ่ได้ลา ถึงวันพา บ่ได้ลืม ลูกหลานแสนประพฤติบ่ได้ลืมพระคุณทาน
บ่ได้ลืม
พระคุณทาน องค์ญาณผู้ฉลาดผู้สมาธิในโลกา สั่งสอนผู้ผู้ข้า ให้เก่งกาในของธรรมไม่เก่งกาในของธรรม บอกอาจารย์สังเกตเทปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพะนะปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยสังเก เทเลปมาเทนะทวาร
ตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต อาจารเยสังเค เทเรปมาเทนะทาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต
ในเทศกาลตรุษสงกรานต์ปีใหม่ลูกศิษย์ลูกหาจึงมาขอกราบคารวะขอสงนำทั้งขออาพรชัยประจำปีขอให้หลวงปู่ทั้งหลายทั้งสองนี้จงมีอายุวันนะสุขภละปฏิพันธ์ทนาธิปไตยตนหกจงได้เสด็จลงมาหลักฐานในทันสาสันดานของหลวงปู่ทั้งสองให้ได้ห้อยประวัติศาสตร์ครับทั้งฝูงข้าทั้งหลายผู้ใดมาสมมาแล้วผู้ใดมาขอพรแล้วขอให้มีโศกมีไส้ผู้อยู่กับมีไส้ผู้ไปกับมีโศกโศกไข่อย่ามาพานม่านหายอย่ามาเบี้ยเสนียดอย่ามาพาโลค่าอย่ามาตองไพ่ของอย่าให้มีเด้อผู้ขาออกจากบ้านให้ฝูงข้าทั้งหลายหมานเงินหมานทองสุผู้สุคนขอข้าเถินขอข้าเถินเอา ถวาย กราบลง กราบลง กราบลงเอาเริ่มทรงได้พระคุณเจ้าเอาก่อน เฮาสิปรับแต่ว่าหลวงปู่มีหดเลยหลวงปู่มีหดรอด หดเลยเนี่ยคู่หดให้เราเปียกนะ หลวงพ่อว่าไม่เปียกมานานแล้วพะนะ ใส่หลวงพ่อยังว่าเนี่ยคู่หดเลย ขันยังไงบัมยันปรเมศเมียนหลวงพ่อเออ นี่แหละประเภทนี้เฮา สืบไปสืบไปบ่ให้ไล่บ่ให้ล่า พระคุณเจ้าผู้เดินทางกลับกสาธุขน้อยให้ให้พักให้เป็นโควิดซะเด้อ ไม่ได้ใส่งานดอกไปฉีดยาซะผลข้างเคียงของการฉีดยา ยังก็เอ็มต้าชีวิตเด ปลักขิกจะเหลือเท่านี้ จันปรเมศว่ายอมตายดีกว่า ขันสิพ้นเขาไข่เขาเคียงแล้วให้มันเหลือทุนก้อยยอมตายซะปะนะอาจารย์จะจรัสเป็นผู้เป็นผู้บอกเพราะว่าเราฉีดมากกว่าหมู่ เออ หดลงปูเลยหดตัวพอน้ำได้เสียงอย่าไปหดทั้งสั้นพันหนาวเลยมึงบ่หดมึงบ่เคยขัดขอน้ำไก่ที่มันต้องหดตัวไว้ให้เปียกอยู่บ่เศร้าเปียกบ่สะบัน เออนั่นแหละเออ หดทั้งเทิงลงหดลงเทิงหดมาทั้งเทิงยังหดตั้งแต่ล่าง อ่า หดหัวไตพอนั่นแหละหดตั้งหัวเทิงพอไหล คือว่าเห็นอันผู้ผู้มาเห็นอันผู้ผู้มาใช่ยังเป็นหดน้ำนะต้องปูดตรงนี้ไงเป็นระวังนะลูกจานแล้ว หันมาหันมาทางเพื่อนเนี่ยหันมาทางเพื่อนมายังไทยมันจะง่ำมา เห็นลูกปุง หันมาเพียงพี่หันมาตั้งพี่หันมาใส่เพื่อนพี่ไหม มาเออมันก็ยังคือสงกรานต์เบอร์เออหันมาพี่ มันมาป่ะล่ะ มองมองมองมายังมาอีกยังมาอีก บอกยังมาใกล้ๆเพื่อนอีก โอ้ บื้อ นี่แหละครับไม่ต้องไปถึงทองหล่อ ไม่ต้องไปถึงทองหล่อ บุกุบเสีย ปัจจัย ยานยานบักอำ เออมันมันแต่ยังใจมันเป็นมันบอกจะตายจริงปะนะ มันคูจันพลเมียนจันทเมียนบ่ได้ฉีดพันยาวัคซีนเดี๋ยวเท่านี้นะครับ เบอร์ไอ้คือคืองามเดี๋ยวกูเบอร์ เนี่ยนั่นเบอร์ เรื่องกี่แล้ว งาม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  เสียเมียไปลูกเรียนอยู่
ผู้โซลดเนี่ยแมวเก่าชีวิตเออโอ้สุดยอดนะครับถือว่า บารมีที่หลวงปู่นะครับได้ช่วยนะครับช่วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับก็ถือว่า บารมีหลวงปู่จนว่าได้มี วันนี้ได้จัดงานไหว้ครูนะครับ จำได้อยู่มาเยี่ยมล่าสุด ก่อนปู่วนบ่ค่อยสำบายปู่จัดงานไหว้ครูบ่ปีนี้จัดคือเก่าหมดนะ มาแล้วครับน้ำถังมาแล้วนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับวันที่สิบสี่เมษายนนะครับใครที่ อยากไปร่วมงานไหว้ครูบูรพาจารย์นะครับที่อำเภอเชียงยืนนะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ สายบุญทุกท่านทุกคน โรงทานฟรีนะครับขนมไอศครีม ทุกอย่างฟรีหมดนะครับสิบสี่เมษายนเจอกันที่อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสาร ตอนนี้ก็เป็นครับผมไอ้โกครับ เพื่อนอยากได้บักตานี่เพื่อน นี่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  เออบักบักตาลซีแซง อ่าเรียนเชิญนะครับ สายบุญทุกท่านนะครับครูบาอาจารย์นะครับแวะรับประทานลงทานก่อนครับอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับอาจารย์ปุ้ยขอนแก่นนะครับอาจารย์น้ำพีอาจารย์รถนะครับที่เดินไปนะครับแวะทานลงทานก่อนนะครับ
โอ้จำชื่อเจ้าของมาได้ จำชื่อเจ้าของมาได้
บ่จอดจากคนเลย โอ้ยเนาะเพิ่นไปตั้งยี่สิบโลบ่ได้เซ็นก๋วยเตี๋ยวเออ นะครับ เชิญพี่น้องเด้อนะครับเชิญกินน้ำกัน อาจารย์แม่ทางอำเภอวาปีก็ไปชิมให้หน่อยเออ ไปกินให้แน่ ก๋วยเตี๋ยวไก่เออโลกเก่ากินบ่ได้ บ่ได้ใส่ปีกดอกเออกินได้คือเก่าใส่อกไก่ดอก ตอนนี้ทราบว่าอำเภอโพนทองตอนนี้เดือดนะครับ <laughs> อำเภอผมนี่แหละเออเหมือนว่าลงเฟซเออ โควิดมาจากทองหล่อยี่สิบเก้าคนตรวจพบที่โรงพยาบาลอำเภอโพนทองเมื่อนี้ลงไล่อีกแล้ว <laughs> เออลงในสมือเดี๋ยวนอนเออ นี่ลงอีกแล้วอ่าเจ็บพบโควิดอีกสิบเอ็ดคนโอ้โห อำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเออมันเข่าแต่โพนทอง <laughs> เออ ทางทางอำเภอเชียงยืนสวดดีหมดโควิดพวกเขา <laughs> ทางอำเภอภาปีกับพวกเขาเออถือว่าโชคดีนะครับโชคดีนะครับเออ